G.W. Amulet สวัสดีครับพี่ๆทุกคนวันนี้นำพระเครื่องคุณแผนหลวงพ่อสาคอนะครับมาร่วมศึกษาและแชร์ประสบการณ์นะครับของหลวงพ่อสาคอนวัดหนองกับสิทธษเอกหลวงปูททิมอิสริโกจังหวัดระยองครับผมถ่านี้ไม่อยู่แล้วท่านสาครจะแทนนี่ได้นี่คือคำกล่าวของหลวงพุทิมอิสริโกพระเถระชื่อดังผู้ล่วงลับของจังหวัดระยอง ได้กล่าวต่อหน้าสิทธิยานุสิทธิ์ทั้งหลายเมื่อวันที่16มิถุนายนพศ2518ซึ่งตรงกับวันที่ท่านมีอายุครบ8รอบพอดีซึ่งแน่นอนว่าท่านสาครที่หลวงปู่ทิมกล่าวถึงนี้คือพระครูมนุนธรรมวัตรหรือหลวงพ่อสาครสิทธิเอกผู้สืบทอดพุทธาคมจากหลวงปู่ทิมอิสริโกจังหวัดระยองนั่นเอง หลวงพ่อสาครมีชื่อเดิมว่าสาครภัยสาลีเกิดในตระกูลชาวไร่ชาวนาเมื่อวันอังคารแรม8เดือน3ตรงกับวันที่3กุมภาพันธ์2481โยมบิดาชื่อนายกุโยมมานาชื่อนางนิดท่านเกิดที่บ้านท้ายทุ่งหมู่ที่2องตำบลหนองกลับอำเภอบ้านค่ายเป็นสถานที่เดียวกับบ้านเกิดของหลวงพุทิมวัดละหานไร่ท่านมีพี่น้องทั้งหมดสคนคือนางอยู่ ไยศาลีและหลวงพ่อสาครท่านได้รับการศึกษาเบื้องต้นจนจบชั้นประถมศึกษาปีที่4เมื่อปีพุทธศักราช2490ตั้งแต่เล็กจนโตท่านก็ติดตามโยมพ่อโยมแม่ไปทำบุญที่วัดละหารไล่เป็นประจำในขณะนั้นที่วัดละหารไล่มีหลวงพุทิมเป็นครัววัดเมื่อไปทำบุญบ่อย ก็ได้พบว่าหลวงปู่ทิมท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสงบนิ่งสํารวมทําให้หลวงพ่อสาครเกิดความเลื่อมใสและหลวงปู่ทิมท่านยังเก่งรอบด้านเป็นหมอยาสมุนไพรแต่กล้าด้านอาคมปลุกเสกเครื่องรางโยมพ่อโยมแม่ถวายหลวงพ่อสาครเป็นลูกบุญธรรมของหลวงปู่ทิมแล้วท่านก็เที่ยวไปมาวัดอรหันไล่ตลอดไปคุยกับคนเก่าคนแก่ชาวบ้านรอบๆอบ,อบวัดใครมีของดีก็จะไปลองดูท่านไปขอเรียนด้วย หลวงพ่อสาครท่านมาปรนิบัติรับใช้หลวงปู่ทิมจนมากินนอนที่วัดตั้งแต่อายุประมาณ13-14ปีจนจวบเติบโตใหญ่เป็นหนุ่มไปเรื่องเรียนงานป้านงานศิล์ถึงแม้ว่าโยมพ่อท่านจะไม่อยู่แล้วแต่ท่านก็ยังมีหลวงปู่ผู้เปรียบเสมือนบิดาบังเกิดกล้าคอยบม่มอบรมสั่งสอนเมื่อครั้งตนนี้ก็เป็นเพียงประวัติโดยย่อของหลวงพ่อสาครมนุนโยแห่งวัดหนองกลับจังหวัดระยอง ครับผมมาที่พระเครื่องของท่านต่อพระองค์นี้เป็นหลวงพ่อสาครขุนแผนหลวงพ่อสาครนะครับปี2543นาะครับเป็นพระที่ชาวต่างชาตินิยมแสวงหานะครับมาเช่ามาบูชานะครับจึงให้มีราคาที่ค่อนข้างแรงนะครับผมด้วยประสบการณ์นะครับที่มากมายนะครับทำให้มีผู้ที่อยากได้ครอบครองนะครับแต่ด้วยจำนวนการสร้างนะครับที่ไม่มากนักนะครับทำให้ ทำให้ความต้องการนะครับมากกว่าพระเครื่องนะครับที่มีอยู่ราคาจิงก้ากระโดดไปนะครับเป็นพระดีพระอนาคตนะครับผมลองดูนะครับผมศึกษาตามจําแบบนะครับผมพิมพ์นะครับผมเนื้อหามวลสารนะครับตัวหนังสือนะครับตัวยันต่างต่างนะครับผมด้านหน้านะครับสี่สามให้จํา บอนทองนะครับผมบอนที่ทาด้านหน้านะครับผมถ้าทาใหม่นะครับบอนจะดูออกนะครับผมสีเขียวนะครับสีขี้ผึ้งนะครับผมดูให้เป็นธรรมชาตินะครับถ้าลงกล้องแล้วนะครับสีครับจะย่นย่นนะครับเป็นเหมือนต้นหนอนผ่านการเวลามาปีนี้เป็นปี2 5 6 6นะครับผ่านเวลามา23าปีแล้วนะครับผมสําหรับเออรุ่นสองห้าสี่สามนะครับผมหลวงพ่อสาครครับรุ่นนี้นะครับจะมีลักษณะ ด้านหน้านะครับคล้ายคล้ายพระเครื่องขุนแผนหลวงปู่ทิมเลยนะครับผมจึงทําให้ชาวต่างชาตินะครับที่เข้ามาสอะแสวงหาหลวงปู่ทิมนะครับแต่เนื่องด้วยวัตถุมงคลของหลวงปู่ทิมนะครับต้องใช้งบที่ค่อนข้างเยอะนะครับจึงสอะแสวงหานะครับมาเป็นหลวงพ่อสาครนะครับเป็นศิษย์เอกของหลวงปู่ทิมนะครับผมได้รับวิชาที่หลวงปู่ทิมนะครับปลูกเสกต่างๆนะครับ หลวงพ่อสาครได้รับเรียนวิชาถ่ายทอดมาจากหลวงปู่ทิมทั้งสิ้นนะครับหลวงปู่ทิมถ่ายทอดให้หลวงพ่อสาครขึ้นชื่อว่าเป็นสิทธิเอกนะครับผมที่บ้านเราก็ส่วนใหญ่จะส่งไปต่างประเทศซะเยอะนะครับผมชาวต่างชาติชอบมากครับผมทําให้พระเครื่องที่สภาพสวยๆที่อยู่ในบ้านเรานะครับมีจํานวนที่ค่อนข้างจะน้อยนะครับส่วนใหญ่จะออกไปเมืองนอกหมดแล้วนะครับท่านใดมีพระเครื่องหลวงพ่อสาครน,นะครับ